นางเคยได้ซอยชีวิตของลูกไว้ จัดงานศพพ่อแม่นางให้สมเกียรติ และเพื่อเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ของเขา รับญาติพี่น้องของนางเข้ามาดูแลในเรื่องนี้บ้าง น้ำกันเถิน
ถ้าเป็นพระประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมฉันก็จะทำตามพระยาค่ะ ทหาร นำร่างของยายบุญมีไปบำเพ็ญกุศลที่หอธรรมสังเวชเจ็ดมือเจ็ดคืน พวกเจ้า จงประดับตกแต่งพระเมรุมา ให้สมเกียรติแม่ของมเหสีวันดีเข้าใจบ่เหรอ
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เสียงปรบมือกับระเบียบวาทะศิลป์ในพี่น้องครับ จบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับมีท่านในทองเรื่องคนถูกสากนี่คนดีสากสัวนะครับนี่คือหัวอกผู้เป็นแม่พี่น้องครับยอมสละทุกสิ่งทุก ยอมสละทุกสิ่งทุก นะครับสุดท้ายแล้วนะครับให้บุญมีก็ได้กั้นใจตายนะครับเพื่อให้ลูกทั้งสองได้มีชีวิตอยู่ต่อนะครับนี่คือเรื่องเล่านิทานเล่าเอาฝากเอาตอนพี่น้องในสำหรับมื้อนี้กันนะครับคนถูกสากมีคนดีสากซัวนะครับนิทานเล่าในสำหรับคำขึ้นมื้อนี้กันนะครับเอาละพี่น้องครับหลังจากนี้แล้วกสิยับใหญ่ใส่สวยอันไว้กลับไปหาพี่น้องอยู่ทางวัดนิคมพัฒนารามนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีมือแรงและการมืออื่นนะพี่น้องเด้อวันที่ห้านะครับกะมาหาพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับกับบุญประจำปีครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่จัดขึ้นทุกปีนะครับที่วัดทุ่งสนุนนะครับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เอาฝากพี่น้องติดตามเป็นแห่งใจนำหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมือนี้ผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางนักแสดงสิ่งใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรเมื่อสิบนิ้วลูกหลานศิลปินนักแสดงบนเวทีทุกทุกชีวิตขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องได้มวลซืนกันในสำหรับคำขึ้นนี้เอาล่ำลองล่ำ เกินพี่น้องครับหลัง
ไว้ ให้กลุ่มหมอลำบ้านดอกหมูเฮา มรดกแต่เข้าบ้านเก่าภูมิสถาน มีแต่นางยังดอกบัวเปิงแปวบานศิลปินเป็นของท่านแดนตำนานเขาเหนียวอ่อนบ้านบ่เหลืองเมืองบ่หอนนวลพิมพ์น้องสิส่งก่อน
ขอ ลาจรไว้งานหน้าพอกัน ใหม่ ไม่ อยากไหลลาลา กลับหรอกนะ แฟนแฟนจ้า น้องหมอลำขอจากลา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
หวังวันหน้า ได้รับใช้ แฟนอีกที
เล่นที่กำแพงเพชรครับ
ล่าที่บ่แมนล่าก่อนวันที่หาจังไปพอกันเยอะพี่น้องอยวัดทุ่งสนุนอีกครั้งหนึ่งกับระเบียบวาทะศิลป์ครับเอาเต้ยส่งทางพี่น้องกันแล้วกันในช่วงนี้มอบความบันเทิงกับพี่น้องเดมวลกันช่วงสุดท้ายครับ พระเอกนาเดียวพงศธรนางเอกพิมพรทิพย์กับฝากไปในอ้อมใจพี่น้อง ผู้ก่อนอ่อนซ่อนทางครับ
ก็ให้มาแล้ว
ใจแท้สาวเมืองอุดรได้มาเมืองกาฬสินธุ์เป็นสปอน
สองเฮา
สอนสอน อ่อน
เรียกเสียงอ่อนท็อปดารากร มือพินคลอคอ
เป็นอาจารย์แต่บ่มีปริญญา วุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงปสี่ เด็กพินสามสายคือความสามารถที่มีงานบุญเดือนสี่ผับป่าบ่ได้จ้างวานสุมไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพินเขายก บ่ทาป้าลุงซอยกันสืบต่อฮีตของต่อพินสามสายเป็นลายลำเพลินลำลองพ่อแม่พี่น้องมวนกันงานบุญบ้านเฮา เป้าข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสูงขอห่างขอยาวหลายสุดแสดงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสือบังไฟ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ ชาวบ้านใดนั่งอยู่ใต้หู
เต้ายังเออกมาครับ
ได้ยินเราจมว่าอยากแต่งงาน อายอยากสิคันละไปเบิ่งไกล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 
กำแพงเพชรครับมื่อนี้
เอาฮันนี่ฟังได้ลาฟังเสียงพิษยาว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 เก็บขาวขาวผู้ถ่ายอยู่บ้านอาจมีสองทางนอนเล่าหักเขาเดือนแก่เต็มหน้าฟังเสียงน้องใส่เซลห้องหน้าให้น้องเขาห่างไปดังเดือไปนั่นกับป้อมสั้นหัวเขาถ้าปอดเกี่ยวเก่าแทนเขาหางี้เกี่ยวทับพี่สาก่อนนะครับเบิดยาลำยำได้สิให้ซอยน้อง เอียนท้องท้องฟ้ามืดมนคำลาก็เริ่มขึ้นนำเขาโดตากอยู่เต็มหน้า ถ้าก็เนื้อถ้าไอให้ทุ่มกับฟ้าแล้วสิส่วนใจสากับหมอแกนมาออกฟอนซอยเอกการ ครับ
ทุกคนกดติดตามเลยครับตอนนี้
บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสูงบ่ห่างขอยาวหลายสุดเสน่ห์ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสือบังไฟ
นี่นี่ครับเสื้อม่วงเสื้อม่วง
โอฮาโอฮาโอฮาโอ โอฮาโอฮาโอฮาโอ
เต้ามาแล้วครับ
ตั้งแต่กี้แล้วว่าทันผู้งาม ใหญ่ขึ้นมาแล้วผู้งามได้แม่ แม่แท้แท้พาลูกผู้งาม อายอยากสิถามมีแฟนแล้วบ
กำแพงเพชรค่ รับน้องเต้ามาแล้วครับเต้ามาแล้ว
ต้าวหยองยุคลเดชพร้อมด้วยพระเอกกุ้งธินกร กอดครั้งสุดท้าย
น้องเต้ามาแล้วครับน้องเต้ามาแล้ว
กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆได้สวนไปนอกได้บอกได้สั่งก็พอใจเฮาบุญบ่สมเจ้าเอาสำนี้ก็พอ กอดคือหาลาก่อนบังที่ว่าก่อนสิพาเจ้าเข้าหอ แค่น้องยินดีลูกเคยเสียทีมันรวยทั้งโลกก็กอดเกลียก็ก่อนสิเป็นของผู้อื่น คือคืนนี้คืนคืนนี้ขอเป็นของพี่มืออื่นนี้เขาสิได้นั่งห้องห้องนอนก่อนนำลำก็เสียห่างและไกลไปเป็นของเขาไม่ตกใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนา ปากบางบางเขาคงจะจูบเบิดคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงเชยชมบานชื่นกินแล้วกล้ำกลืนกินน้ำเนื้อเนียนจูบกู
เหลือใจแหงลายมองเขาเคยบายเหมือนจะคือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวอายยังคิดถึงสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปหายเป็นรางวัล
สุขสันต์เสด็จก่อนไปของเรือสูงหลังใหญ่หากใช้ผสมขาดไว้คุณอายมันผสมใจได้ทงน้องอยู่แค่กินหอมยินดีหอมแก้มสองปาก ก็ตั้งลา วันสุดท้าย
เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนางปากบางบางเขาคงจะจูบเปิดคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงจะชมมานชื่นกินแล้วคำเกินที่ทำแล้วยังอยู่
เหลือใจแห้งละอายมองเคยบายมือสิเดือเขาสุดแต่แค่เสียดายก็อายยังคิดยังสู้แต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้
คือนักร้องชอบหักเอาไว้คือนักร้องชอบหักเอาไว้บ่ต้องใส่ใจนะของพี่มีบ้านทองก็คุณแต่สร้างเที่ยวไม่รอดยอมไอเสน่ห์หักไอ้ใส่ก็หักไว้ก็ว่าใจบอกเชิญใส่เชิญสิให้น้องหาในพี่ฉันจะทิ้งฉันฉันใจให้
ต้นน้ำอยู่นู่นนะครับ ต้นน้ำ
ไม่มีปัญหา อะไร
ต้นน้ำชุดชมพู
ก็ได้ใส่ไปขายน้ำก็มา ให้ยืนหันใส่หน้าผากระโดดลงมาพื้นดินก็ยอม ใส่เขา นั่งกับตัวน้องก็จะเข้า ใส่ เขาทำเรื่องทำน้องก็ จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสาทุกครั้งทุกเช้าพระรักพี่ก็ยอม
ต้นตาลอยู่นี่ครับ ต้นตาล อ้าว
ไว้ได้
โดนพี่ตุลาบังแล้ว
มันจะสิก็สิเท้าพี่ไว้อะไรบ้างกันหมดยังไม่พอต้องสิเกี่ยวคนเดียวที่นอนเธอเที่ยวละบอกกันใจพอยังมันเข้าละช่างเลยยาโซ่ชีวิตไม่น้อยละเกิดเล่นแต่กันกินหักลงไว้แต่หกมาผิดบังหักลงไว้หกบ่ผิดบังและสตังค์เงินทองขาดอกเอาซ้ำ ขาดอก บ่เอาซ้ำ
น้อง
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายเขาทำคนอื่นเขาบอกว่าเห็นที่ใจน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสั่งที่สิ่งน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแต่เด้ฉันว่ายังเสียน้ำแต่แค่จะรอมาพออยากเกิดพัดมาพอ อายมารอให้น้อ
พี่โฟกัสอยู่ไหนวะ
ยอยู่ข้างนี้ นัดกันเดียวข้างสไลเดอร์นัดกันเดียวข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจอไอ้ข้างนี้ดึงอะอะไรดึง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  ตกตะลึงไอ้นี่โคแล้วโคแล้วไอ้โคแล้วโคแล้วจะได้เดียวให้มาเศร้าเก็บแต่เราของมาเป็นดวงน้องไม่น้อยอยู่ข้าง
พี่โฟกัสไม่ลานะครับ นี่
ตกตะลึงน้องมาอย่างเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
อำเภอทรายทองวัฒนาครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายเขาทำคนอื่นเขาบอกว่าเห็นที่ใจน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสั่งบ่เห็นอายมา
พี่โฟกัสขึ้นครับ
น้องก็ยังตามหาเที่ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ
แป๊บหนึ่งนะ
เจ็บใจเด้ทั้งไอ้ใช่นาแต่แค่รอรออยากเห็นพันมาพอ
โฟกัสอยู่นี่ เห็นไหม
อายมารอให้น้องอยู่ข้าง
พี่โฟกัสหลบมุม
นัดกันเดียวกันสไลเดอร์นัดกันเดียวกันสไลเดอร์ก็เลยมาเจอไอ้ข้างนี้ดึงอะอะไรดึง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  ตกตะลึงไอ้นี่พอแล้วพอแล้วไอ้พอแล้วพอแล้วจะได้เดียวให้มาเศร้าเห็นแต่เราขอมาเป็นดวงน้องไม่น้อยอยู่ข้างนี้ดึงตกตะลึงน้องมาอย่างเกิดสัญญานัดเจอไม่เห็นอายโอ้ย อาย
วันนี้แท็กลาฟอนครับ แท็กไม่สบาย